ฉันรู้ดีว่าการเดินทางของฉันก็คือการเดินทางตามทุกๆคน ไปสมัครงาน ทำงาน ซื้อบ้าน ซื้อรถ แต่งงาน มีลูก ดูแลพ่อแม่ แต่เอ๊ะ ที่พูดมาเนี่ย ความฝันของฉันมันหายไปไหนกัน เธอ ความฝันของเธอคืออะไรหรอ
ความฝันฉันน่ะเหรอ ฉันอยากเป็นแอร์โฮสเตสแน่
ว้าว ดีจัง เธอสวยแล้วก็สูง แสดงว่าตอนนี้เธอเป็นแอร์อยู่ใช่ไหม
เปล่าจ้า ฉันทำงานบริษัทเอกชน ได้เงินเดือนเยอะมากเลยนะ ตั้ง30,000แน่
แต่เป็นแอร์อะได้เงินมากกว่า30,000อีกนะ แถมเธอยังได้ทำตามความฝันอีก เธอต้องมีความสุขแน่ๆเลย
นี่เธอเพ้อไปหรือเปล่า ฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยนะ ฉันจะไปเป็นแอร์ได้ยังไง
ได้สิ เธออะสูงแล้วก็สวย เรื่องภาษาเนี่ยนะ เรียนเพิ่มเอาก็ได้
ไม่นะ ฉันไม่อยากเสี่ยง เรียนภาษาไปก็ไม่รู้จะไปเป็นได้หรือเปล่า แอร์เป็นยากจะตาย การแข่งขันก็สูงด้วย
ทำไมเธอคิดแบบนั้นล่ะ ฉันเคยคุยกับเธอตอนเรียน เธอบอกว่าโตขึ้นน่ะ เธออยากเป็นแอร์โฮสเตส เธอชอบเดินทางไปยังประเทศต่างๆ เธออยากเห็นโลกกว้าง แต่งานที่เธอทำอ่ะ มันเห็นแค่ออฟฟิศเองนะ แล้วออฟฟิศของเธออะก็อยู่ที่สีลมด้วย ไม่ได้บินไปไหนเลย
เธอเพ้อไปแล้วนะแพรว คนเราก็ต้องเลือกอะไรที่มั่นคงปลอดภัยกับตัวเองสิ จะไปเสี่ยงทำตามความฝันทำไม จะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ทุกคนที่ safe zone เขาก็คิดแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ เลือกอะไรที่มัน safe safe มั่นคงปลอดภัยไว้ก่อน เธอดูสิที่ safe zone น่ะดีจะตาย มีทุกอย่างเป็น pattern ให้แล้วนะ ทำงาน ทำโอที เอาเงินไปซื้อ iPhone ซื้อคอนโด แล้วปีนี้เนี่ยนะ ฉันก็ต้องรีบไปจองรถคันแรกด้วยแหละ สบายจะตาย แค่ทำตามๆกันไป ไม่ต้องคิดอะไรมาก
โห ดีจังเลยอ่ะ iPhone คอนโด แล้วก็รถคันแรก เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วความฝันล่ะ
เธอไม่รู้หรอ ก่อนที่เราจะเข้ามาใน safe zone เราได้เลือกที่จะทิ้งความฝันไปหมดแล้ว ความฝันนะทำยาก ต้องพยายาม ต้องอดทน ต้องฝึกฝน แถมยังต้องไปแข่งกับคนนู้นคนนี้อีก เราจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ จำได้ไหมตอนที่เรายังอยู่ตรงทางแยกอะ
ทางแยกอะไรหรอ
นี่เธอคงเดินตามเขามาไม่ลืมหูลืมตาเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ใช่อ่ะ
อ่ะต่อนะ ทางแยกอ่ะ สองทางระหว่าง safe zone กับ dream zone ไง จำได้หรือเปล่า
แล้วมันต่างกันยังไงหรอ
Safe zone เนี่ยนะ มีนายหน้ามารอรับเลย ทั้งคนขายโทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต iPad iPod มากมาย ขายคอนโด ติดรถไฟฟ้า ขายประกัน บริษัทใหญ่ที่พร้อมจะรับเราเข้าทำงาน หรือห้างสรรพสินค้าหรูๆมากมายให้เราเดิน Dream Zone น่ะเหรอ ต่างกันราวฟ้ากับดินเลย
ยังไงอ่ะ
ก็ Dream Zone เนี่ยนะ มีแค่ประตูบานเดียวสำหรับเปิดเข้าไป
แล้วข้างในมีอะไรหรอ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันไม่คิดจะเปิดเข้าไปด้วยซ้ำ ลองไปถามหนุ่มขี้กลัวกับนายอ่อนแอดูสิ เขาเคยเข้าไปในประตูนั้น
ได้จ้ะ งั้นฉันไปแล้วนะ ขอบใจมากจ้ะ
เข้าไปข้างในประตูนั้นน่ะ เข้าไปในประตูนั้น
ถ่ายแค่นี้
ไม่รู้สิ ฉันไม่ได้คิดจะเปิดเข้าไปด้วยซ้ำ ลองไปถาม
แล้ว
ลองไปถาม ลอง <coughs> ลองไปถามหนุ่มขี้กลัวละ แล้วก็นายอ่อนแอดูสิ เขาเคยเข้าไปข้างในนั้น
เขาเคยเข้าไปในประตูนั้น
เขาเคยเข้าไปในประตูนั้น
ชื่อเล่นหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแฟร์ค่ะ
ภาคเป็นใครคะ
เป็น
แอร์โฮสเตสที่ไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตส สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปพูดคุยกับคนที่มาช่วยเราพากย์เสียงการ์ตูนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแปรค่ะ
พากย์เป็นตัวอะไรคะ
เป็นแอร์โฮสเตสที่ไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสเลย
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการพากย์การ์ตูนครั้งแรก
ตื่นเต้นแล้วก็สนุกดีค่ะ